ในย่านเก่าแก่ริมคลองสนามชัยเขตจอมทอง มีวัดหนึ่งที่เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วัดที่เคยอยู่ในเขตข้าหลวงเดิมของรัชกาลที่ สาม และเป็นหนึ่งในมรดกศิลป์ล้ำค่าของธนบุรี นี่คือวัดนางนองวรวิหาร วัดนางนองวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่ริมคลองสนามชัย หรือที่คนในพื้นที่เรียกคลองด่าน เชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่า ที่มาของชื่อนางนอง มาจากชื่อชุมชนโบราณที่เคยตั้งอยู่ในบริเวณนี้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ย่านบางนางนองในอดีต เป็นถิ่นฐานของข้าราชบริพารและเครือญาติใกล้ชิดรัชกาลที่ สาม ก่อนที่พระองค์จะเสวยราชย์แม้ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าวัดนี้สร้างเมื่อใด แต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ราวสมัยพระเจ้าเสือ หรือสมเด็จพระศรีสรรเพชญ์ที่ แปด แห่งกรุงศรีอยุธยา ราวพศ สองพันสองร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเก่าแก่กว่า สามร้อย ปีมาแล้ว ต่อมาในปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้รื้อและบูรณะวัดนางนองขึ้นใหม่ทั้งวัด พร้อมสร้างพระอุโบสถและพระวิหารคู่ ตามแบบศิลปกรรมพระราชนิยมในยุคนั้น สไตล์จีนผสมตะวันตก จุดที่น่าสนใจคือ พระอุโบสถของวัดนี้ไม่ได้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเหมือนวัดทั่วไป แต่กลับหันหน้าลงสู่คลองสนามชัย เพื่อให้ผู้คนที่สัญจรทางน้ำสามารถสักการะได้จากเรือ ถือเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่ใด ภายในพระอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธมหาจักรพรรดิ พระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัย หล่อด้วยสำริด ลงรักปิดทอง เครื่องทองทุกชิ้นถอดแยกได้ พระพักตร์อ่อนโยนแบบศิลปะสุโขทัย หน้าตักกว้างกว่า หนึ่ง เมตร รอบผนังเขียนจิตรกรรมไทยประเพณี เล่าเรื่องท้าวมหาชมพู และภาพกำมะลอเรื่องสามก๊ก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอิทธิพลศิลปะจีนที่รุ่งเรืองในยุคนั้น ผนังด้านหน้ามีลายฮกลกซิ้ว สื่อถึงความสุข ความมั่งคั่ง และอายุยืน สะท้อนการผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีนได้อย่างลงตัว นอกจากพระอุโบสถแล้ว วัดนางนองยังมีเจดีย์ประธานทรงเครื่องขนาดใหญ่ ตั้งอยู่กึ่งกลางวัด ซึ่งสันนิษฐานว่าออกแบบตามแบบเดียวกับเจดีย์วัดโพในรัชกาลที่ สาม อีกจุดเด่นคือ พระวิหารคู่ อาคารสองหลังตั้งขนานกันทางหน้าวัด วิหารทิศเหนือ ประดิษฐานหลวงพ่อผุด และหลวงพ่อผาด พระพุทธรูปเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลาย ส่วนวิหารทิศใต้ ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยห่มจีวรลายดอก อันเป็นลักษณะเฉพาะของศิลปกรรมรัชกาลที่ สาม รอบวิหารล้อมด้วยกำแพงแก้ว มีปรางจำลองขนาดเล็กประดับอยู่ตามมุม แสดงถึงความประณีตของช่างโบราณในยุคนั้น นอกจากโบราณสถานสำคัญเหล่านี้ ภายในวัดยังมีศาลาการประเรียน ศาลาท่าน้ำ ศาลารับเสด็จ ศาลาเก๋งจีน และหมู่กุฏิสงฆ์ที่ยังคงรักษารูปแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างงดงาม กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดนางนองวรวิหาร เป็นโบราณสถานของชาติ เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เพื่อคุ้มครองและสืบทอดคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่กรุงธนบุรี วัดนางนองวรวิหารไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หากแต่เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าความรุ่งเรืองของศิลปกรรมไทยในยุครัชกาลที่ สาม ทั้งงานช่างฝีมือ จิตรกรรม และสถาปัตยกรรมที่สื่อถึงการผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีนอย่างลงตัว ใครที่ผ่านมาย่านจอมทอง อย่าลืมแวะมาสักการะพระพุทธมหาจักรพรรดิและสัมผัสกลิ่นอายประวัติศาสตร์กว่า สามร้อย ปี ที่วัดนางนองวรวิหาร หนึ่งในขุมทรัพย์สินแห่งธนบุรี ที่รอให้คุณมาค้นพบด้วยตาและหัวใจ